เค
เออนี่กูกินข้าวเนี่ยกูกินได้ทั้งคืนเลยเนี่ย ยันพรุ่งนี้เช้าหกโมงก็ยังกินได้
ครับก็พบกับโกเชนรอยถึงวันนะครับ
อ๋อที่บ้านมีหลวงปู่คูอยู่องค์
ไม่ไม่รู้
โกเชนก็
หลวงปู่คู
ก็ขอบคุณนาซักตาเคนะครับ
อยู่วัดอินทร์
สร้างเป็ด
พี่เคชอบเล่นกับไฟเขา
ลานติ๋ม
อืม
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะครับสมุทรปราการ
หลวงปู่วัดอินทร์อยู่องค์
อ่า หนึ่งตัว
นอนเล่นกับไฟเขาหน่อยสักที
นะครับ
เออ
หอมเครื่องเทศมาครับโกเชนก็จะมา
ถ้ามึงมึงเล่นเล่นเล่นพระพระหลักดีกว่า
ซับเป็ดครับ
ถ้าเล่นอ่ะ
โอ้ยก็ให้คนบอกว่าแท้แล้วมามาขายไง
ใครแมนยูอย่าเซลนะ อดแน่
ซื้อซื้อผมเนี่ย
ไม่ซื้อออกใบก็ได้
ผมให้ว่าถูกสุดละ
ออกใบก็ได้
อันดับแรกครับ
ไม่ต้องออกไปหรอกไอ้บัตรพวกบัตรพวกบัตรบัตรไปเชิญอย่างเงี้ยมันจะแพงขึ้น
มือลังแล้วครับ ซับคอเป็ดก่อน
ก็มันจะแพงขึ้นไง
แต่เกิดพี่พี่พี่จะเอาการ์ดอะมันแพง
อืม
ซื้อผมผมไม่หลอกพี่หรอกผมขายพี่เมื่อไหร่อ่ะพี่มาขายที่ผมราคาเดิมถ้าผมขายพี่ไปอ่ะ มันเป็นอัคราวุธนะ
ก็ ป้ากุ้งครับ
ไอ้นั่นอ่ะยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ไปเช่าไปเช่า
อะไร
อ้าวซื้อกูไปไงซื้อ
ผมขายไปแพงไงเข้าใจคำพูด
ซื้อหลวงพ่อลีไปเก้าพันแล้วมาขอคืนขอขายคืนเก้าพันไม่ได้ดิ โดนกดไปเหลือประมาณหก
อย่างอย่างอย่างพี่ซื้อผมอ่ะ
แล้วหกสิบ
ผมเต็มที่นะผมบอกพี่อะหมื่นหนึ่งแต่ผมกล้าซื้อคืนพี่ราคาเดิมเพราะอะไรผมรอดนะ
ชัดเลยนะ
จริง
ชัดชัดมาก
แต่
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
พระผมรู้นานเขาอยู่แล้ว
หลวงพี่ที่
หน้า
ไม่เห็นหน้าไม่เป็นไรเห็นเป็ด
ของพี่ไม่รู้ว่าแท้ปลอม
แพ้ดิ
สับเป็ดถึงตัวครับ
แต่เขาบอกว่าต้องแตกแล้วไม่รู้พี่
ผมตัด
ไม่เกี่ยว
แตก
ตัดตูดก่อนดีกว่าไหม
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวแพ้
ไม่เกี่ยวแตกไม่แตกเขาก็ดูแท้ได้
เสมาหรืออะไรพี่ใบโพไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไอ้ที่พี่ให้ดูที่เลี่ยมทองแล้วอะ
ใบโพ
ไม่ใช่ใบโพ
เสมา
มีมีที่
เสมาเสมาพี่ไม่ให้ผมดูมีแค่ใบโพ
เสมา มีเสมาด้วยนะ
ไม่มี
มีเคยให้ดู
หอมมากครับ
ไม่มี
แล้วดูบอกว่าแท้
เคยดูอยู่
มีแต่ใบโพ
ก็ที่พี่ชอบแขวนใส่ทอง
ก็มีแต่ใบโพ
อ่า
ไม่ใช่ใบโพ
ใบโพพี่ไปหยิบมาดิไม่เชื่อพี่ไปหยิบดิ
เสมา
เสมาเสมาที่ว่าพี่ที่วันนั้นเองรับซื้อมาแล้วหน้าไอ้อะ
แหมมันจะลุกไปหยิบมันนะลุกไปหยิบมันนะ
อ๋อต้องต้องต้องเห็น
เสมา
เสมาผมไม่เห็นเห็นแต่ใบโพ
เองเคยส่องแล้วเองก็แบบแท้แต่ไม่รู้ว่าเองเกรงใจหรือว่าอะไร
แล้วพายแฝงได้แท้ป่ะ แท้ดินะแท้กันคออ่ะ
ใช่
ไอ้แฝง
มาเขาเช่ามาเขาเช่าแพงเลย
เข้าวัดมาฮะ
ไม่เช่าวัด
เหรอเข้ามาเท่าไหร่
เขา เขาอยากได้อะบอกพ่อพ่อเช่าเช่าเขาบอกมาขายหน่อย
เก้า สามหรือสี่
เขาอยากได้อะไรเขาอยากหมดเลยเขาจะเล่นอ่ะ เขาไม่สนใจเขาขอให้บอกว่าแท้เขาซื้อ
โอเคก็จำคลิปจากฮ่องกงมานะครับ
ราคาต่อรองเขาต่อรองแหละคนเรามันต้องต่อรองแบบว่า
สับเป็ดไปฮ่องกง
อ้วนมันไอ้นี่มันเป็นพันล้านแล้วนะ
หมื่น
หมื่นแล้วเออเห็นไหม หมื่นล้านน่ะ
แต่มันเกินไปแล้ว แต่ว่าเป็นคนไม่ออกไม่ถือตัวเลย
ทำไมมามาไม่ได้มาไม่ได้
ไม่มีแอคไม่มีโพสไม่มีอะไรเลยไม่มีที่อะไรทั้งนั้น
ไม่มีโพสไปเที่ยวไหนก็ไม่โพสโพสไม่ได้
ไม่อวดไม่อะไรนั้น
นิ่งด้วย
บ้าน
เป็น
โพสไม่ได้
บ้านเขาปอร์เช่ทุกคน ขับปอร์เช่ปอร์เช่เมียเขาขับเครื่องบินเนี่ย
โพสไม่ได้ คนเดียวด้วย
รู้ว่าเนี่ย
ชีกก็ได้นะครับชีกก็จะเป็นดี
ดีแม็กคนเดียวด้วย
นั่งดูเดี๋ยวพาไปนั่งดูนั่งดู
นะครับชอบแบบติดกระดูกหรือว่าไม่ติด
พ่อปอร์เช่แลนด์ครูเซอร์
ก็ติดไปเลยก็ได้
รถ
กระดูกนะเออ
เมียก็เป็น
เมียก็เบนซ์
ใช่
ไม่วันนั้นผมเจอเขาที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเดินสวนกันเขาไม่เห็นเขาเขาเขาหันหาเมียผมไม่กล้าทักไงกลัวจำผม
สับโป๊ะๆเลยนะเออ
ไม่บางทีเขาก็ไม่กล้าทักเอง
ไม่ได้
ลองทักไปเจอก็ทักไปเลย
เออ ยังไม่สนิทกันไง
บางทีเขาก็แบบไม่กล้าทักกลัวว่า
ถ้าสนิทกันก่อนอย่างเงี้ยอย่างมันนั่งกินนะอย่างเงี้ยเนี่ยเริ่มสนิทแล้วใช่ปะล่ะ
กลัวทักแล้วไม่ไม่ตอบอะไรเงี้ย
เอากระดูกออกบ้างดีกว่านะ
เจอปุ๊บเองทักเลยพี่แบงค์เขาชอบคนทัก
แต่ถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเฉือนแบบชิ้นสวยๆให้ดู
ก็ลากเส้นลาดไหวก็น่าจะของเขาหมดแล้วนะ เส้น
ทั้งเส้นเลยเพราะเขาซื้อไว้หมดแล้ว รีสอร์ทมีรีสอร์ทด้วยไปพักได้
พี่พี่รู้ไหมแค่กลัวเขาเมียเขาอะรวย
เออ
เมียเขาก็โคตรรวย โดนเขาจับโดนโดนคุณบุคคลมาเจอกันอะ ทำรถมาเจอกันแล้วก็คือเมียรถเป็นเป็นเป็นเกือบห้าหกสิบคันอะรถเขา รถสิบล้อทำรถตัวเอง เมียก็รวย
เฉพาะอย่างเดียวเป็นร้อยแล้วแค่รถอะค่ามูลค่ารถอะ
เมียก็รวย
เคยเห็นบริษัทมันอะ
แล้ว
หมดต้นไม้
ก็งานสงกรานต์มันเป็นคนจัดอะ คิดดูเด็กเฟี้ยวปะล่ะมันเป็นคนจัดลาดหวายวันไหลอะ
หาว่าเขา
<laughs> อย่างกับศาลพระภูมิอะกูบอกเลย
ไปด้วยไปด้วยดิวันไหนพี่ไปด้วย
ที่เป็น
อะไรสัตว์ไอ้วันนั้นน่ะที่ไปรถคันสีส้มตำรวจอะมีข้อมงกุฎยังโบกรถให้เราคันเดียวอะไอ้เหี้ยเข้าไปคันเดียวย้อนสอนไปคันเดียวเลย โคตรเท่เลยวันนั้นน่ะ แม่งไหว้ทุกคนเลยเหี้ย
ไม่แค่แค่ชื่อว่านายกตรงนั้นก็มันก็ต้องใหญ่มากแล้ว
ตำรวจ ก่อนเขาจะมาเป็นนายกเขาก็เขาก็พ่อเขาก็ดักแบบเขาพ่อเขาก็คุมหมดแล้วก่อนจะเป็นนายก
เนาะ
คือก่อนก่อนมาเป็นก็เกรงใจแล้วอ่ะ
มีแต่ไข่ด้วย
เฮ้ยโอ้ยไม่หมดเลยไม่หมดเลยไม่หมด เขาที่ให้หลวงพ่อไปพี่รู้ว่าปลอมแล้วเขาอยู่พระของแท้ที่ให้ไป
ใครบอกแท้
ชินราชพิมพ์เล็กไม่ใช่พิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กของหลวงพ่อโตอ่ะ
อ่า อืม
ก็ให้แฟงไปองค์หนึ่ง
ปลอม
แต่แฟงบอกไปแห่เขาบอกว่าไม่ดูไม่ดี
ต้องพูดแบบนั้นแหละถูกแล้ว
มาหาว่าไอ้แฟงนะเองขายเองให้เองให้เขาไป
จะพูดแบบไหน แบบนี้ก็
โป๊ะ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 
บอกไม่
ป๊อปป๊อปป๊อปเลยนะ
เลยนี่เออ
เก็บไป
เออนั่นแหละ
ที่ให้มาผมไม่รู้ว่าแท้ไม่แท้
เออ อ่า
อื มนี่น่ากินแบบนี้ชอบ
ไอ้ไม่
โอเคเลย
ใช่ไหม
บอกว่าแท้แต่พี่ไม่รู้ว่าแท้หรือไม่แท้ปลอมพี่เกรงใจเขา
นั่นนะเหมือนเหมือนในคลิปในรถในนู้นเลย
<laughs>
เออโอเคตั้งเลยน่านสวย
อืม สวยนะ
พี่ช่วยไปดูไปดิ
เห็นไหม
ล่องปั๊บปั๊บปั๊บ
เออใช่ เออ
แต่หน้าเองบอกแท้
อืมโอเคสวยเลยไหม
แท้
ใบโพน่าจะแท้เอ้ยไม่ใช่ใบโพเสมา
อืมโอเคสวยไหม
เราปีกเอา
เอาเลยสับไปเลย
สับเลยอ่ะ
เสมาลูกองค์พระแหละหลังองค์พระ
ตัวละครึ่งตัวนะ
อืม
ไม่ใช่หลังสวนสัตว์นะหลังองค์พระ ของไอ้ต้นไหนฮะของมึงอ่ะเป็นหลังองค์พระป่ะ ใช่ป่ะ
เห็นว่า
ข้างหลังอ่ะข้างหลัง
ที่เขาเล่นแล้วเสียงแตกอ่ะแตกไม่แตก
ไม่มีรุ่นเดียวพี่
มีรุ่นเดียวนั่นแหละ
ถ้าเกิดแตก
หนา
แตกแตกหนึ่งแตกสองด้วยนะมีแตกแบบเออใช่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 
อย่างเงี้ยได้อย่างงี้ปะล่ะ
ข้างหลังอ่ะดูข้างหลังองค์พระป่ะ
พระองค์พระไง
เออข้างหลังองค์พระ
หลวงองค์หลวงพ่อข้างหลังอ่ะ
เออสองถ้วยเลยถ้วยนั้นเต็มแล้ว
ได้ ให้ให้ดูก่อน
ได้จากใครมาวะ
อืม
ในข้างหลังองค์หลวงพ่อ
ตอนตอนตอน
ข้างหน้าไอ้สัตว์ข้างหน้าองค์หลวงพ่อข้างหลังองค์พระ
ถ่ายคลิปอยู่ถ่ายคลิปอยู่
หน้าข้างหน้าหน้าก็ต้องเป็นหน้าหลวงพ่อดิ
ทำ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 เหมือนห้องอาทำเหมือนห้องอาหาร
หน้าหลวงพ่อลี
ข้างหลังก็เป็นข้างข้างหน้าเป็นไม่รู้อะเป็นพุทธรูปฝั่ง
เลย
อ่าข้างหลังข้างหลังเป็นวงกลมใช่ไหมแล้วก็เป็นองค์พระข้างล่างเออ
หนึ่งหลวงพ่อแล้วก็องค์องค์ องค์หลวงพ่อฝั่งหนึ่ง ข้างล่างเป็นสวนสัตว์เอ้ยเป็นรูปปู
รูปพระอ่ะรูปสัตว์เหรอ
รูปปูรูปปู รูปปูรูปกุ้งอะไรเงี้ย ที่มันจะแปลกไม่รู้ว่าแพ้แพ้ปลอม
โอ้โหบรรดาผัวไอ้ซ้อนนี่มันกี่คนวะเนี่ย
หืม ปวดฟันเหรอ
เก้าคนเลยวะ
นี่นี่ยาปวดฟัน อ๋อ
เออ
เมื่อปวดฟันมียา
สามชั่วโมงที่แล้วลงอีกแล้ว
ใครอ่ะ
บางคนน่ะต่อหน้าก็พูดดีพอรับหลังอีกทีเผากูอย่างกะทาน
ใครอ่ะ
มาเล็ก
ครับผมไปได้ไหมครับ
ไม่กินกันไม่กินเลย
โอ้โหแรงว่ะโคตรแรงเลยว่ะรอบเนี้ย
คนคนเขาอยากเขาอยากทำให้เขา
ร้อย
ไม่รู้ คือถ้าเรามานั่งทำไม
นัด
ซื้อรถถ่ายพี่
ถ่ายคลิปอยู่
โอ้ถ่ายคลิปอยู่ มีนักเลยสิ
เดี๋ยวถ่ายคลิปอยู่ถ่ายคลิปอยู่
เขาเปลี่ยนเวลาให้เรา
ถ่ายถ่ายวิดีโออยู่
มือลื่นลื่น
กูไม่มีลูกเลยในงาน
จะมีปัญหาแล้วคน
ไปร้องไห้ก่อนไอ้เหี้ย
ตกลงว่าไง เจรจาเจรจาผ่านโปรไหม
ใช่
สับ
นี่ไง เจรจาผ่านโปรไหม
ไปมีปีจาเลยนะ
ฮะ น้าไม่เลื่อนก่อนว่าที่เราตกลงกันไว้อะหลัง
เขาไม่ยอม
หลังปีหน้า
เขายืนเลิกมาเลย
น้าก็ยืนดิยืนเลิกอยู่เลยเลิก
พ่อพี่บอกว่าปีหน้าไหมเขาบอกว่าดีแล้ว
เพิ่มมากระดูกกระดูกไว้ก่อนนะ
เขาจะ
นี่เป็นสันหลังสันหลังนะค่อยผัด
วันที่หนึ่งพฤศจิกาหนึ่งค่ำ
ฮะหนึ่งวิชานี่มันเกิดผม
เออ
ใหญ่ใหญ่
นี่แบบติดกระดูกนะ
ต้องไปดิ
แบบนี้
ต่อปาร์ตี้ผมเลยได้ปะ
after party ต่อเลย
ครับเลย เลย
ไม่อา after party นี่วันเกิดผมเนี่ย ถึงที่นี้วันเกิดผมเนี่ย
ก็ก็พี่โดนไหนอ่ะได้โมงแล้วเหรอตั้งแต่วันโมงนะแต่พี่ ขอเล่นไปที่นี้พาพี่โดนหลอกเบี้ยได้
เรื่องอะไรวะ
อย่างที่ผมบอกว่าพี่รู้
ก็ได้ โอ้ไม่ ไม่มาเดี๋ยวผมเป็นมาถ้ามือ
ไม่มามาพรุ่งนี้
เราต้องไปก่อนแล้ว
ใช่
เราต้องไปตั้งเวลาถึงห้าถึงไม่หกเลยนะมันเจ๊ไปนู้น
เดี๋ยวจะมาวันนี้เห็นไม่มา
มันกับยาว
สองเดือน
บ้านเราเลย
สมัยนี้
เพื่อนบ้าน
ก็คือโต
เพื่อนบ้าน
สองเดือน
บ้า
พฤษภาไปสี่
เดือนสิบเอ็ดนู่น
ไม่เลื่อนไปมกราเลย
ไม่ไกลหนัง
ไม่ยอม
แล้วบอกแล้วบอก
อิสระแล้ว ถ้าจะแต่งปุ๊บไม่อยู่
กูจะตะโกนเลยกราบเมียด้วยครับเลยเออ
ไปโชว์เลยโชว์โชว์เลยโชว์โชว์เลย
เอาช้อนที่
ดูแล้วอมกล้องขึ้น
ก่อนจะช้อนบอกขอว่า
มาใส่เลยก็ได้
ตัวเพื่อนก่อนที่เดี๋ยวบอกเลย
โอ้ยังคออีกนะ
พออีก
แล้วพ่อกูอย่างแสบเอาใครไปบ้าง เอาพวก สมาชิกผู้ใหญ่บ้านกำนันนายกไปคุยช่วยคุย ไปช่วยคุย
ขอเปลี่ยนเรื่องเลย
นี่เลย
จะไปแล้ว
ก็คือเธอหมดแล้วไม่เหลือ
เอ้าก็จอดอะไร จะเดิน เก็บฝา
เป็นเรื่องดีเราเลย เนี่ยโตมาให้แล้ว
อะไร
โตมาให้
เขาไม่ได้มาหน่อย
เนี่ยเอามาก็ได้มามา
ไหนนะ
กูเก็บให้
ตาติดอะไร ตาติดอะไรนะ
ตามมาได้เลยจริงมาจริง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอุบัติเหตุอุบัติเหตุเดี๋ยวโทษนะลูก
ควันจันทร์
อุบัติเหตุอุบัติเหตุ
แม่นแม่น
อุบัติเหตุอุบัติเหตุ
เดี๋ยวจานนี้เอาเองเอาเองจานนี้น้อง
อ่ะเอาไปเลย
ตามไปเลยตามไปเลย
ดีนะถือจานมาโกยอยู่แล้ว
อุบัติเหตุอุบัติเหตุ
ไม่ตามอ่ะ ตามไปเลย
น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
โอ้ขอบคุณครับพี่เนท
เอาน้ำจิ้มไปด้วยดิน้ำจิ้ม เอาน้ำจิ้มไปช่วยด้วยเลย
เด็กไม่อยาก
แค่นี้